กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมบอลนอรีวีเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวจูเลียสกันนะครับ จูเลียสเนี่ยเป็นตัวแช่แข็งตัวใหม่นะครับ ใหม่หรือเปล่าไม่มั่นใจสำหรับผมผมว่าใหม่ เพราะว่า <laughs> ผมยังไม่เคยเจอตัวไหนใน ที่ผมได้เล่นนะครับ ในตอนนี้ที่เป็นแช่แข็งมาก่อนนะครับ ก็นอกจากคอคอไดที่เป็น slow ใช่ไหมโอเค ตัวนี้แช่แข็งนะถือว่าโอเค ผมรู้สึกว่าออกแนวเหมือนไอดากอนใน เอ ดี นะครับ แต่ว่าก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำมาได้สวยเลย แล้วก็เป็น Exclusive ด้วยหาง่ายนะครับ ตัวของจูเลียสเนี่ยหาได้จากการเอ่อได้จาก pass นะครับ ถ้าเป็นตัว shiny เนี่ยจะได้จากเอ่อการเติม premium pass นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น free pass เนี่ยเราจะได้เป็นเอ่อจูเลียสธรรมดานะครับ ซึ่งเอ่อ shiny กับธรรมดาก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ นอกจากตัวละครที่แบบว่าอาจจะสวยขึ้นหรือไม่สวยก็แล้วแต่เอ่อ <laughs> สายตาแต่ละคนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าจูเลียสที่ผมมีนะครับ status ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไป อี โว มานะครับ ก็ได้เป็น เอส แซด นะครับ เพิ่มมาหนึ่งระดับจาก เอ เอส เอส นะครับ ก็เพิ่มเป็น เอส แซด ก็ใครจะ อี โว ก็ใจเย็นๆ ถ้าอยากจะเอามันเป็นตัว damage นะเออก็ใจเย็นๆนะอาจจะได้โมนาดมาแล้วอะไรเงี้ย เออ เราจะได้ไม่ต้องไปหา Z บวกหรือว่า Goddy นะครับ อาจจะมาเอาเป็นแบบ เอ่อ Z ทั้งหมดเลย แล้ว ค่อยตีเป็น Z บวกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้ามันถ้ามันขึ้นหนึ่งระดับให้เลยนะ ถือว่าดีมากนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องหาแบบ Z บวกให้วุ่นวายแบบเออรีแล้วรีอีกก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ passive เนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือ passive อันเนี้ยไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอ่อ passive แรกนะครับ จะบวกเอ่อเอ้ยจะลบ cooldown นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการแช่แข็งหนึ่งครั้งนะครับ การโจมตีที่แช่แข็งหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะลดเอ่อ cooldown หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเอ่อ passive ที่สองนะครับ ก็จะบวก อ่าบวก damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกการโจมตี แล้วก็บวกระยะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมเอ้ยเอ่อ damage เนี่ยผมลืมบอกไปนะว่าบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากสุดก็คือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเนี่ยบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากสุด เอ้ยเอ่อระยะนี่เขาเรียกว่า buff จะต่างกันหน่อย คือคล้ายๆเหมือนฮารุกะก็คือเอ่อต่อ wave นะครับ ระยะบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ wave นะครับ สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า wave ห้า wave มันก็จะตันพอดี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ผมว่าอันเนี้ย เราความรู้สึกผมนะ ไม่เหมือนตัว damage แปลกๆ คือ buff มันแบบ damage จ๋าๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมก็อาจจะไม่ได้ให้ดูประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับ เพราะว่าเอ่อถึงจะเป็น เอส แซด ก็จริง แต่ว่าเวลยังเป็น ห้าสิบ นะครับ ก็อาจจะมี damage ที่แตกต่างกับเวล หกสิบ เยอะนะครับ เพราะผมไม่ได้มีเวลาไปเก็บไอ้พวกแบบเอ่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็มันก็จะได้เวล ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อไปที่จะรีวิวก็คงจะเป็นโทโดนะครับ ตัวนี้อาจจะลงก่อนโทโดนะครับ มาโห อันนี้คือมีเขาเรียกว่ามีชุดให้ใส่นะทุกคน เออ ชุดก็คือจะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นแบบ เออ เขาเรียกอะไร ไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่านะแต่นี่คือชุดที่ใส่นะครับผมก็เปิดเปิดเปิดทุกอย่างแล้วนะหรือผม ปิดเลยวะอ๋อนี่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 หรือเปล่า ไม่มั่นใจแต่ว่าโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรนะแต่งงๆเหมือนกันนะครับว่าแบบเออมัน เกิดอะไร โอเค ประมาณนี้นะครับก็ชุดชุดพอใส่แล้วก็จะมีน้ำแข็งเกาะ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 ตามตัวเรานะผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะได้อันนี้มาด้วยนะไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะครับแต่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นน้องใน Infinity Mode กันนะครับว่า จะโหดสักแค่ไหนเพราะว่าตัวเนี้ยผมก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับการสดใหม่ <laughs> สดใหม่จริงๆตัวนี้คือสดใหม่มากเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะแล้วก็ รู้แค่ว่า skill ตอนแรกอ่ะมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าไม่รู้ skill ถัดมานะครับว่าเป็นยังไง จูเลียสวางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับก็ ผมว่าจริงๆ damage damage แบบแรกอ่ะมันอาจจะดูอ่อนมากนะดูแบบว่า ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะเข้าใจว่าแบบ ยี่สิบสองเอ้ยเออพันห้าอะไรอย่างเงี้ยเออดูแบบดูไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าอ่าก็มันดีตรงที่ว่ามัน ไหมนี่ตีปุ๊บบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อ่ะปล่อยมันไปก่อนนะครับ ผมจะขอฟาร์มเงินตรงนี้ก่อนละกันนะ แต่จริงๆจูเลียสเนี่ยผมบอกเลยว่าอัพแพงนะอัพแพงมากแต่ว่าก็มีหลายคนนะครับบอกผมว่าจูเลียสเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะจริงๆถ้าเอามาเป็นแบบ ตัวพวกเอ่อแบบทำ damage ก็คือถือว่าเก่งเลยนะครับ ผมก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีของมันจริงๆเห็นปะอันนี้บวกบวกระยะเอ่อลด cooldown แล้วนะแล้วก็บวกระยะแล้วนะครับ มาแล้วเห็นปะลบถ้าได้แช่แข็งหนึ่งทีนะครับก็จะ ก็จะแบบทำการเอ่อเขาเรียก อ่าลด cooldown ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีมากนะนี่ก็ลดลงลงลงเรื่อยแล้วแล้วก็เอ่อเนี่ย เพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆนี่คือเมื่อกี้เมื่อกี้พันห้านะ เมื่อกี้พันห้านะตีไปตีมานี่ตันแล้วนะ ถือว่าถือว่าตึงมากเป็นตัวที่แบบตึงมากนะ <laughs> คืออยู่ๆมึงเพิ่ม damage จากพันห้าไปสองพันอะเริ่มต้นคือพันห้านะพันห้าสิบพันห้ากับอีกเออสิบอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนี้มันแบบว่าสองพันสามแล้วอ่ะอันนี้คือน่าจะคิดว่าน่าจะสุดแล้วนะครับเพิ่มทั้งหมด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็อ่าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าหกโอเคก็ตันแล้วแต่ว่าระยะยังไม่ตันนะเออต้องมารอดูระยะกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้น้องเป็น เอล อี วงเล็กนะครับยังยังยังเป็นวงน้อยๆยังเป็นวงน้อยๆน่ารักอยู่นะ ยังไม่ฮึกเหิมเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าต้องต้องตั้งเบจิต้าตรงนี้แล้ววะ เดี๋ยวจะแย่เอาเดี๋ยวจะแย่เอา อันนี้ก็คือน่าจะสุดแล้วนะครับแต่ว่ารออีกประมาณน่าจะ สี่ห้า เวฟนะครับ ก็จะสุดแล้วเพราะว่าอ่ามันได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดน่าจะยัง โอ้อีกสักพักเลยอะ นะ คือด้วยตัวน้องเนี่ยผมว่าสมควรเป็น full <laughs> เป็นแบบถ้าถ้ามันได้เป็น full เอ โอ อี มันจะแบบมันจะเจ๋งมากเลยนะในความรู้สึกผมนะมันจะแบบโคตรแจ๋วเลยอะ เออ ในความรู้สึกผมนะแต่ว่าเออก็ได้อันนี้มันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่า ถ้าได้ Full เอ โอ อี นะโอ้โห ตึงมากแต่มีคนบอกว่าตึงนะครับมีคนบอกว่าตึงตลอดตัวเนี้ยตึงเปี้ยๆเลย แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตึงมากน้อยแค่ไหน เอามาเล่นแทนโกโจไหม <laughs> status ก็โอเคแล้วนะ เอส แซด ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ ค่อยเอามารีใหม่เรื่อยๆนะรีใหม่เรื่อยๆ ด้วยความที่มันอัพแพงมากอะผมพยายามที่จะแบบ ตึงตึงเงินไว้ก่อนนะ ไม่อยากที่จะแบบเพราะว่าตอนที่มันอัพตอนที่มันยังไม่ อีโว อ่ะมันก็อัพแพงมากนะครับ ยังไม่อยากแบบยุ่งกับมันตอนนี้เลยให้เบจิต้าแบบ สุดหล่อสุดเท่ของผมจัดการไปก่อนนะ จัดการ monster ไปก่อน สัก wave เจ็ดน่าจะ น่าจะดีขึ้นนะครับสถานการณ์ สถานการณ์ผมน่าจะดีขึ้น โอเคปานะครับมา นี่พอเราอัพมาคือขึ้นพันหนึ่งเลยนะหนึ่งพันเลยนะครับ แล้วก็พออัพอีกทีหนึ่งก็ขึ้นพันหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า cooldown ลดลงนะเราลดลงเยอะนะครับก็ ศูนย์จุดสี่ นะถือว่าดีเลยแต่ว่าอัพมาสองแล้วยังไม่มี skill เลย ตังค์หมด <laughs> อัพโคตรแพง อัพแพงจริงเลยจริง แต่ว่าตัวมันก็ดีนะครับก็ต้องทำใจนี่คือระยะที่ นี่คือตึงแล้วนะเพราะว่าระยะบวกมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า สูงสุดของ น้องจูเลียสที่จะทำได้แล้วนะครับ มาอัพ skill ใหม่นะครับมาแล้วปึ้งเป็น แอล อี วงใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้น แต่รู้ผมรู้สึกว่าเหมือนมันแช่แข็งได้แค่ตัวเดียวป่ะวะ หรือว่าไอตัวอื่นมันตายหมดไง damage มันแรงไง เจ็ดพัน แล้วอะเฮ้ยไม่น่าเกลียดนะเอาจริง damage ตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับ ทุกอย่างบวกตันหมดแล้วนะครับยังไม่มีฮารุกะมายืนเต้นนะ ประมาณนี้นะครับถือว่าถือว่าแจ๋วมาก ดี ป่ะ เอาไปกันต่อโอ้โห damage อีกทีหนึ่งคือ หนึ่งหมื่นสามพัน ระยะคือโคตรกว้างสี่สิบสอง อัพต่อนะครับเปลี่ยน skill นะครับ ลูนาดใช่ปะอ่านไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ระยะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห เฮ้ยนี้แบบ แอล อี วงเบิ่มเบิ่มมาวงเบิ่มเบิ่มเมื่อกี้แบบขนาดกลางใช่ป่ะนี่ก็เป็นขนาดใหญ่ แล้วระยะคือ สี่สิบหกจุดเก้า แล้วยังไปได้อีก เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงป่ะ แล้วยังแล้วยังไม่ตันด้วยนะ เพราะน่า น่าจะอัปเกรดสิบอ่ะ ตันน่าจะอัปเกรดสิบหรือเปล่า อ้าว ตันแล้ว โอเค ตันแล้วถามว่าน่าเกลียดไหม ไม่แย่นะครับสำหรับตัวที่ไม่มี buff เลยนะสำหรับตัวที่ไม่มี buff นะครับ ส่วนเอ่อ เขาเรียกว่าอันนี้ buff ติดตัวมันก็เป็นแบบเอ่อ buff ลดระยะป่ะเอ้ยเอ้ยลดลดเอ่อเขาเรียกอะไรนะลด cooldown เออนะครับลด cooldown ใช่ไหมเออ อยู่แล้วใช่ป่ะติดตัวมันอยู่แล้วถูกไหม ตอนนี้ก็แบบอืมโคตรตึงตึงมากนะ คือแบบ damage สองหมื่น สี่เอ้ย สองหมื่นสี่ แปดสิบเจ็ดนะครับ K cooldown แปดจุดหนึ่งวิ ระยะ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ damage เป็น S นะครับ แล้วก็ทั้ง cooldown ทั้งระยะเป็น Z นะครับ ก็อาจจะดูแบบเวอร์ๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ damage เนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะดูน้อย เพราะว่า ผมว่ามันไปได้อีกนะ เพราะว่ามันเหลืออีกเก้าเวลเลยอะเก้าเวลผมตีให้น่าจะประมาณสักสองเจ็ดสองแปดประมาณนี้นะครับ ประมาณสักสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดประมาณนี้แต่ถือถามว่าถ้าสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดสำหรับผม หนึ่งคือแช่แข็งได้นะครับ แช่แข็งได้ตีหลายฮิตเจาะโล่ได้ โอ้โห คือมันดีอ่ะดีเกินตัว sup ผมว่าดีเกินตัว sup ไปไกลมากคือแบบ เออดีจริงแต่ว่าอาจจะไม่ถ้าถ้าพูดถึงแบบเปรียบเทียบกับโกโจนะอาจจะไม่ดีเท่าโกโจเพราะว่าโกโจมันมี skill กดในการหยุดเวลาและเพิ่ม damage มันได้ถูกปะ damage มันถ้าสมมติกดอะ damage มากกว่านี้สองเท่านะครับแล้วตีเอ่อ cooldown ใกล้เคียงกันมาก cooldown ใกล้เคียงกันมากคืออันนั้นอะถ้าไม่มี cooldown ถ้าไม่มีลด cooldown ผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะมันจะมันจะสิบสองวินะครับอันนี้แปดวิ คือแบบ แหมแอบนิดนึงนะที่แบบจะชนะโกโจอยู่แล้วแต่ว่า ไม่ไหวนะเพราะว่า อันนี้ก็บวกบวกจนสุดแล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้นะครับแต่ถือว่าผมถือว่าถ้ามีโมนาดนะ ถ้ามีโมนาดเนี่ย damage จะไปไกลมากนะครับ damage จะอ่ะผมตีให้แบบคิดแบบคร่าวๆเลยนะอ่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ damage มันจะอยู่ที่แสนหนึ่งนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ประมาณเจ็ดวิ โอ้โหแล้วระยะบวกไปอีกอ่านี่มันสี่สิบเก้าใช่ป่ะระยะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมตีให้เลยว่า ห้าสิบห้าแล้วกันอ่ะผมตีว่าห้าสิบห้าก็ได้เผื่อเป็น Z บวก เออเผื่อเป็น Z บวกเผื่อเป็น Godly นะครับเอ้ย Godly ใช่ไหมเออเผื่อเป็น Godly นะเป็นห้าสิบห้าแล้วกันเออแบบเอาสุดเลยประมาณนี้แล้ว damage ที่บอกที่ผมบอกว่าแสนแสนกับแปดพันเนี่ยไปได้อีกนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า damage แสนแปดพันก็จริงนะแช่แข็งได้ด้วย แล้วเอ่อมันยังเป็น S อยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะเป็นแบบว่า godly เนาะแล้วก็แบบเออถ้าไป godly แล้วนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เวลห้าสิบเก้าโอ้โหเอ้ยเวลหกสิบหรืออนาคตเวลขึ้นมาอีก ก็ตึงกว่านี้อีก แต่ตอนนี้ในแผนเนี่ยถือว่าดีมากในสายตาผมนะ แต่ว่าถามว่าถ้าให้เปรียบเทียบถ้าผมให้เลือกเล่นสองตัวเพราะว่าการอัพใกล้เคียงกันมากนะครับ คือเงินที่เสียไปใกล้เคียงกับโกโจมาก ผมก็ยังต้องเลือกโกโจอยู่ แต่ถามว่าถ้าเรามีตัวนี้เสริมทับมาด้วยเนี่ย มันก็จะได้ทั้ง slow ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดเกราะด้วยที่เอาไปช่วยโกโจได้ดีมาก ถือว่าประโยชน์หลายทางนะ ผมว่าประโยชน์หลายทางนะครับ มี slow ด้วยมีอะไรด้วย เอ้ย มีแบบว่าเออแช่แข็งด้วยดีมากนะครับ ตัวนี้ก็ไปหาใช้กันได้ง่าย ๆ นะครับ ก็คือแบบเออตี part ไปเรื่อยแนะนำว่าวิธีที่หาได้ง่ายที่สุดไวที่สุดก็คือวน infinity ครับ วนไปเรื่อยๆ เนี่ยปล่อยเรามีตัวไหนเก่งๆอ่ะปล่อยตีไปเลย ก็รอไปแป๊บๆก็ก็ขึ้นแหละครับ แต่ว่าพยายามเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นคนเดียวเนี่ย โอกาสที่เราจะได้เอ่อ อี เอ็กซ์ พี part เนี่ยที่ได้จากตัวมอนพวกเนี้ยในการตีมอนพวกเนี้ยเห็นปะที่ได้เป็นรูปหัวใจส้มๆเนี่ยเอ้ยหัวใจชมพูชมพูเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มันจะได้มา ก็โอเคครับ ใครชอบใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ